คลิปนี้เราจะมาสรุปแบบแมวๆเรื่องการซื้อขายสัญชาติกันครับ จากประเด็นล่าสุดเรื่องป้ายรับทำสัญชาติทำพาสปอร์ตย้ายประเทศที่ติดอยู่แถวห้วยขวาง กลายเป็นประเด็นใหญ่โตเลย บนป้ายนี้ยังดีนะทุกคนมีแบบวานูอาตูมีอินโดใช่ไหมดีอ่ะไม่มีไทย ถ้ามีไทยแม่งเรื่องใหญ่กว่านี้อีก และเท่าที่ความรู้แบบแมวๆของประธานเหมียวเข้าใจก็คือการที่คนต่างชาติสักคนหนึ่งอ่ะเขาจะมาได้สัญชาติไทยแบบถูกกฎหมาย ย้ำว่าถูกกฎหมายนะ มันค่อนข้างยากใช่ไหมแต่ของประเทศอื่นน่ะเดี๋ยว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 เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องแบบรับจ้างแต่งงานเอากรีนการ์ดที่อเมริกา หรือว่าทำพาสปอร์ตปลอมอะไรนะ อันนั้นมันผิดกฎหมายชัดเจน แต่ในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกอ่ะเขามีเรื่องของการซื้อขายสัญชาติกันอยู่ แบบถูกกฎหมายด้วย อ้าวทำไมถึงมีการซื้อขายกันแบบจริงจังเลยอ่ะ เหตุผลก็เพราะมันมีเรื่องของผลประโยชน์ที่ลงตัวเลยละกัน เท่าที่ประธานเหมียวศึกษามานะครับ เพราะผมเองก็เคยดูๆไว้เหมือนกัน ถือว่าเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยแล้วกัน ตรงไหนมีข้อมูลตกหล่นหรือว่าใครอยากเสริมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เต็มที่เลยนะ
สนับสนุนความรู้ดีๆโดยคานิว่าอาหารแมวที่หอม อร่อยโซเดียมต่ำ ไม่เค็ม มีทั้งแบบเม็ดและเปียกที่เหมาะกับเจ้าเหมียวแต่ละตัว อาหารเขามีส่วนผสมเนื้อสัตว์อันดับหนึ่งไม่มีข้าวโพด ไม่มีกลูเตน อุดมไปด้วยโอเมก้า สาม และ หก อาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว
มาเริ่มจากคนที่ไปซื้อสัญชาติ เพราะเขาก็อยากจะได้อะไรแลกเปลี่ยนใช่ไหมพวกสิทธิพิเศษต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องแรกเรื่องภาษี สมมุติประเทศเดิมที่อยู่เก็บภาษีสูงสูง งั้นเราก็ไปซื้อสัญชาติประเทศที่ภาษีน้อย กลายเป็นคนประเทศนั้นจ่ายภาษีถูกกว่า มันมีประเทศที่แบบเก็บภาษีเงินได้ทั้งปีอะประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์เองก็มีนะ หรือว่าพาสปอร์ตประเทศนั้นนะครับสามารถเดินทางท่องเที่ยวไปได้ หนึ่งร้อย กว่าประเทศทั่วโลก แบบไม่ต้องใช้วีซ่าด้วยนึกภาพไทยเราอะพาสปอร์ตไทยเราไม่ได้ดีเดอะไรใช่ปะจะไปเที่ยวยุโรปอเมริกาอะไรเงี้ยก็ต้องทำเรื่องขอวีซ่ากันเป็นเดือนเลย แต่บางประเทศที่หนังสือเดินทางเขาแบบ power สูงๆ เข้าออกได้ไม่ต้องใช้วีซ่าเนี่ยเขาก็เอาตรงนั้นมาเป็นจุดขายได้ ส่วนประเทศที่เขาขายสัญชาติเขาก็จะได้รับอะไรแลกเปลี่ยนยกตัวอย่างเช่น บางประเทศก็ให้เงื่อนไขว่า you อ่ะอยากจะมาได้สัญชาติต้องมาตั้งบริษัทในประเทศของ I ก่อนนะ ต้องจ้างงานคนท้องถิ่นประเทศ I ด้วย คนประเทศ I ต้องมีงานทำหรือบางประเทศบอกว่าต้องซื้อบ้านมูลค่าแบบ สิบ ล้านบาทขึ้นไป หรือบางประเทศก็แม่งตรงๆนี่แหละ จ่ายเงินมาเอาสัญชาติไปเลย และประเทศแรกในโลกที่ทำโปรแกรมนี้ขึ้นมา มีชื่อว่าเซนคิสแอนด์เนวิสคำถามแรกของผมเลยก็คือ เชี่ยอยู่ตรงไหนของโลกวะ คือตอนย้อนกลับไป สามถึงสี่ ปีก่อนที่หาข้อมูลเรื่องการซื้อขายสัญชาตินะครับ ก็ได้รู้ว่านี่คือประเทศแรกที่เริ่มโปรแกรมขายสัญชาติขึ้นมาเซนคิตแอนด์เนวิสเป็นประเทศที่อยู่แถบทะเลแคริบเบียน นึกถึงคิวบาที่อยู่ใกล้สหรัฐ แล้วก็มีเฮติ มีเปอร์โตริโก แล้วก็เซนคิสอยู่ถัดไปทางตะวันออกนี่แหละครับ ซึ่งพอดูดีๆมันก็อยู่ใกล้กับ ยู เอส Virgin Island ซึ่งผมก็อ๋อขึ้นมาเลย เพราะว่านักบาสที่ชอบอะทิมดันแคนเขาเป็นคน Virgin Island ซึ่งเกาะก็อยู่ตรงนี้เลยนะ แต่ก็ถือว่าเป็นดินแดนของอเมริกา ผมก็เลยเดาว่าอ่างั้นเซนคิสเนี่ยก็น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันด้วยใช่ไหมพาสปอร์ตเขาถึงทรงพลังเดินทางไปได้เป็นร้อยประเทศทั่วโลกแบบนี้ ก็เลยไปค้นค้นข้อมูลต่อครับ ก็พบว่าเมื่อก่อนเกาะเซนคิตแล้วก็เกาะเนวิสที่อยู่ห่างกันประมาณ สาม กิโลเนี่ยเคยถูกปกครองจากทั้งสเปน ฝรั่งเศส แล้วก็อังกฤษ อดีตเจ้าอาณานิคมของอเมริกาเมื่อก่อน เกาะนี้ครับเป็นแหล่งเพาะปลูกอ้อยแล้วก็ผลิตน้ำตาลด้วยแรงงานทาสแบบบิ๊กเบิ้มเลยนะ สร้างรายได้ให้ผู้ปกครองเป็นกอบเป็นกำ ประเทศใหญ่ๆ เลยอยากจะมายึดครอง แล้วตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย เป็นต้นมาครับ มีการเปลี่ยนเจ้าของมาครอบครองเกาะนี้ มีประเด็นเรื่องการปลดแอกทาสไปจนถึงการพยายามปลดปล่อยตัวเองหลายรอบ สรุปแบบสั้นๆเลยนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ในที่สุดเซนคิสและเนวิสก็สามารถแยกจากอังกฤษตั้งตัวเป็นประเทศเอกราชได้ แต่ปัญหามันก็คือตอนนั้นน่ะ ประเทศมันไม่ค่อยมีอะไรเลยนี่สิ ทั้งสองเกาะรวมกันครับมีประชากรประมาณ ห้าหมื่น คน จนถึงตอนปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แค่ประมาณ ห้าหมื่น คนนั่นแหละ ที่ส่วนใหญ่ตอนนั้นครับก็คือคนรับจ้างทำไร่ที่จนๆกับมีไร่อ้อยอยู่เต็มประเทศอะพวกกลุ่มที่ขึ้นมาบริหารตอนนั้นเขาก็เลยคิดกันว่า อืม งี้ก็ต้องเปลี่ยนละ แล้วประเทศเราเนี่ยมันมีอะไรดีบ้างวะ อ่ะเป็นหมู่เกาะแคริบเบียนใช่ไหมหาดทรายขาวโอเคงั้นเราทำแคมเปญท่องเที่ยวดึงดูดให้คนประเทศรวยๆเข้ามาเที่ยวเลยแล้วกันทำไปทำมาปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ เอ๊ะพาสปอร์ตเราเนี่ยมันก็ไปได้หลายประเทศทั่วโลกนี่หว่า คนสัญชาติเซนคิตแอนด์เนวิสบนโลกก็ยังมีไม่เยอะ งั้นเราก็มาขายสัญชาติไปเลย และนั่นก็คือที่มาของโปรแกรมขายสัญชาติครั้งแรกของโลกยุคใหม่อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ข้อดีของสัญชาติเซนคิตแอนด์เนวิสนะครับ เท่าที่ประธานเหมียวค้นดูนะครับ หลักๆมีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกเลยคือ ตอนนี้ข้อมูลจาก Henley Global นะครับเขาบอกว่าสามารถเดินทางเข้าออกได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก อยู่อันดับ ยี่สิบเจ็ด ของโลก แล้วก็เรื่องภาษีไม่ถึงขั้นแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่การทำงานในประเทศนั้นเสียภาษีแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ามีรายได้เข้ามาจากต่างประเทศ ก็ไม่ต้องเสียภาษี คิดอะไรออกไหมครับ แล้วถ้าเปิดบริษัทที่นี่อ่ะเริ่มต้นภาษีคือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่มีกระบวนการลดหย่อนไปจนถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ เฮ้ย และไอ้ขั้นตอนการได้สัญชาตินี้ขอเพียงแค่พวกคุณครับ ซื้อสัญชาติของเราด้วยการวิธีแรกเอาเงิน สี่แสน ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ สิบห้า ล้านบาทมาลงทุนในอสังหาประเทศเรา หรือวิธีที่สอง จ่ายเงินมาเลย สองแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็เอาสัญชาติไปเลย คือมันน่าจะมีขั้นตอนตรวจสอบประวัติอาชญากรรมเช็คเอกสารต่างๆนั่นแหละครับ แต่หลักๆก็คือจ่ายจบ มันก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมโปรแกรมนี้ถูกวิจารณ์จากหลายฝ่ายนะครับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เกิดการคอร์รัปชันทั้งของหน่วยงานรัฐของเซนคิตแอนด์เนวิสเอง และการคอร์รัปชันจากประเทศอื่นๆรอบโลกด้วย หรืออาจจะเป็นการให้เศรษฐีประเทศรวยๆมาใช้ฟอกเงินหรือก็เลี่ยงภาษี อย่างในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาทางบลูมเบิร์กนะครับเขารายงานว่าการขายสัญชาติของเซนคิตแอนด์เนวิสสร้างรายได้ปีละ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านดอลลาร์หรือประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท คือคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศเขาเลยอะประธานเหมียวก็ลองคำนวณเล่นๆดูนะครับบวกลบคูณหารกันเท่ากับว่าขายสัญชาติไปได้เกือบ แปดร้อย คนในปีที่ผ่านมา ลองเดากันสิครับว่าประเทศไหนซื้อเยอะที่สุด แต่ทางการของเขาเองนะครับก็ตอบกลับนะครับว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้คนได้มีโอกาสได้สัญชาติแบบถาวร ส่งต่อให้ลูกๆก็ได้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอยู่อาศัยทั้งปี ไม่ต้องสอบภาษา ก็แค่อยากได้สัญชาติใหม่อ่ะเขาก็มีสิทธิ์ใช่ปะซึ่งจริงๆอ่ะทุกคนประเทศใหญ่ๆทั่วโลกนะครับเขาก็มีอยู่บ้างนะ อย่างย้อนกลับไปในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโลกตอนปี สองพันเจ็ด โปรตุเกสก็เอาเหมือนกันครับ ออกวีซ่านักลงทุนมาเพื่อให้คนต่างชาติมาช่วยซื้อบ้านของเขาในตอนที่อสังหามันขายไม่ค่อยออก แบบลงทุนกันละคนละสิบกว่าล้านเนี่ยแลกกับการออกสิ่งที่เรียกว่า Golden Visa ให้ ผ่านมา สิบหก ปีครับก็มีรายงานว่าออกไปให้แล้วมากกว่า หนึ่งหมื่น ราย ซึ่งเกินครึ่ง ผมว่าทุกคนเดากันไม่ผิดแน่ๆว่าเป็นนักลงทุนชาติไหน ใช่ครับ นักลงทุนจากจีน หรืออย่างสเปน ฮังการี อิตาลี กรีซ ก็มีนโยบายคล้ายๆกัน แต่เงื่อนไขจะแตกต่างกันออกไป รวมไปถึงสหรัฐอเมริกา แคนาดา หรือว่าออสเตรเลีย ก็จะมีรูปแบบของวีซ่านักลงทุน แต่สังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับว่ายิ่งเป็นประเทศใหญ่ ก็ต้องใช้เงินลงทุนสูงมากขึ้น เช่นหลักแบบ สามสิบ ล้าน ห้าสิบ ล้านขึ้นไป แล้วก็อาจจะมาพร้อมกับเงื่อนไขที่เยอะกว่า อาจจะต้องตั้งบริษัททำธุรกิจจริงๆในพื้นที่ที่ห่างไกลที่เขากำหนดไว้อยู่เมืองใหญ่ไม่ได้นะ แถมต้องจ้างงานคนในประเทศเขาเท่านั้นเท่านี้ ต้องคงเงินเอาไว้ ห้า ปี สิบ ปีถึงจะเอาออกไปขาย หรือขายบ้านทิ้งได้หลังจากผ่านไป สิบ ปีอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องอยู่อาศัยในประเทศนั้นด้วยปีละกี่วันก็ว่าไป จนไล่ไปทีละ step ทีละ step นะครับ ผ่านการสอบนู่นนั่นนี่กว่าจะได้สัญชาติ แต่ประธานเหมียวจะไม่ขอลงลึกของแต่ละประเทศตรงนั้นนะ ใครสนใจก็ลอง search เรื่องของวีซ่านักลงทุนแต่ละประเทศดู ซึ่งในไทยก็มีหลายบริษัทที่เขารับทำให้กับคนไทยแบบถูกกฎหมายด้วยนะ แต่อย่างหนึ่งคือระวังโดน scammer หลอกเว้ย แต่ผมก็เชื่อว่าคนรวยหรือคนฉลาดกว่าผมเยอะๆนะคงหาข้อมูลได้แบบไม่ยากแหละ ส่วนถ้าเป็นประเทศที่เล็กๆกว่าอย่างแถบแคริบเบียน แอนติกัว ดอมินิกา หรือในป้ายที่เป็นประเด็นอย่างกัมพูชา ตุรกี หรือวานูอาตูเนี่ย บางทีเงื่อนไขเขาจะลดลงมา ถึงขั้นที่ว่าบางประเทศจ่ายแล้วก็จบเลยแบบเซนต์คิตแอนด์เนวิสอย่างที่เล่าให้ฟัง ซึ่งก็สรุปได้นะครับว่าไอการซื้อขายสัญชาติแบบถูกกฎหมาย มันก็มีอยู่จริงแหละ แต่ป้ายโฆษณาในไทยทีเนี้ยมันจะเป็นประเด็นเรื่องการทำธุรกิจในไทยมากกว่า เช่น บริษัทนี้จัดตั้งถูกกฎหมายไหม เป็นคนไทยทำหรือเปล่า เอ๊ะติดป้ายถูกกฎหมายหรือเปล่านะ เป็นนอมินีของจีนทงจีนเทานี้ไหม อะไรก็ว่าไป ซึ่งตรงนี้อ่ะคนทั่วไปแบบเรามันตรวจสอบเองไม่ได้ไงใช่ไหม ก็เลยขอยกให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่ดูแลแล้วก็ผู้บังคับใช้กฎหมายไทยแล้วกัน เขาคงทำหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ของคนไทยแบบเราได้อย่างเต็มที่แหละ มั้ง
และสุดท้ายผู้สนับสนุนใจดี เพลงมา คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะเขามีอาหารสุนัขคานิวะออกแล้วนะ หาในทุกสายพันธุ์ไปหาซื้อกันได้เลย